เคยท่องแมปแล้วเจออะไรแปลกๆไหมครับ เรื่องนี้โทมัสท่องแมปแบบ street view ไปทั่วโลก เป็นงานอดิเรกแล้วก็เจอศีรษะคนถูกรัดด้วยถุงพลาสติก อยู่ตรงหน้าต่างของตึกที่กำลังมอง แน่นอนครับ พบจากการท่องแมปไปในอินเทอร์เน็ต ถ้ามันเป็นคดีฆาตกรรมเฉยๆ เราก็คงไม่มาแนะนำแต่ว่าเนี่ยมันเป็นคดีฆาตกรรมที่มีคดีฆาตกรรมซ้อนอยู่ แล้วก็เซอร์ไพรส์ซ้อนด้วยคดีฆาตกรรมอีกที เรื่องมีอยู่ว่าโทมัสหนุ่มสติไม่ค่อยดี แต่เขาเป็นคนที่หมกมุ่นกับแผนที่มากๆ ใช้เวลาทั้งวันทั้งคืนท่องไปในเว็บ World 360 ซึ่งเป็นเว็บคล้ายๆ Google Street View แต่ชัดเจนขนาดมองจากถนนเข้าไปเห็นรายละเอียดตึกรอบๆได้ เห็นยันเมนูแนะนำประจำร้านนะครับเว็บนี้ วันหนึ่งเขามองไปที่หน้าต่างตึกตึกหนึ่งแล้วก็โป๊ะเชะศีรษะคนถูกถุงพลาสติกรัด ใบหน้าแนบกับหน้าต่างตึก ตัดภาพกลับมาที่เรย์พี่ชายของโทมัสที่ต้องกลับมาดูแลน้อง เพราะพ่อของเขาทั้งคู่ ดูเหมือนประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ดูเหมือนนะครับ คือขับรถตัดหญ้าตกเนิน แล้วโดนรถตัดหญ้าทับจนเสียชีวิต เรื่องมันก็คงไม่มีอะไร ถ้าเลไม่ spoil น้อง คือโทมัสขอร้องให้เลไปดูเมืองที่เขาเห็นศีรษะคนถูกรัดด้วยถุงพลาสติกให้หน่อย เพราะคิดว่ามันต้องเป็นคดีฆาตกรรม คราวนี้ก็เรื่องใหญ่เลยดิครับ เพราะคดีนี้มีเบื้องหลังเบอร์ที่มีผู้มีอำนาจใหญ่โตมาเกี่ยวข้อง เอาง่ายๆเลยนะ เมื่อไปดูไปสอบถาม หลังจากนั้นไม่กี่วัน ภาพก็ถูกลบไปเลย พร้อมกับผู้เกี่ยวข้องที่ทยอยเสียชีวิตไปทีละคนทีละคน แต่คดีนี้เงียบกริบจ้าไม่มีข่าวอะไรของผู้เสียชีวิต ส่วนใหญ่จะเงียบหายไปกับสายลม นอกจากการท้ามฤตยูของสองพี่น้องแล้ว ยังมีความเอ๊ะอยู่อีกหลายอย่าง เป็นฆาตกรรมซ้อนฆาตกรรม แล้วทีนี้เรื่องมันจะยังไงต่อเดาฆาตกรกันไม่ถูก จนหน้าสุดท้ายที่ไม่ได้เวอร์นะครับ หน้าสุดท้ายของหนังสือจริง ๆ ครับ สิ่งที่ดีงามที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยของหนังสือเล่มนี้ก็คือวิธีเล่าเรื่องครับ คุณนักเขียนลินวูดบัคเล่เนี่ยเล่าเรื่องได้แบบ หลอกกันทุกตอนอะหลอกกันทุกบท อ่านเพลินๆพออ่านจนจบตอนเหมือนโดนตบหน้า คือเอ้าหักมุมกันแบบนี้เลยเหรอพี่ แล้วคิดดูนะ 400 กว่าหน้า หนาขนาดนี้ อ่านไป2คืนนิดๆจบ มันต้องเป็นหนังสือที่วางไม่ลงเบอร์ไหน ก็ขอป้ายยาหนักๆเลยนะครับ เล่มนี้ไม่ควรพลาด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ